อยากให้ชาวประมงตายก่อนมั่งถึงจะช่วยอย่างเงี้ย ก็เนี่ยเออเรือไม่ได้ออกก็แฟนก็ เหมือนยังไงอ่ะ เหมือนตอมใจอ่ะ เครียด แล้วก็แฟนก็เสียไปตั้งปีฝ่าแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะทำไงฉันก็ต้องมานั่งขายของแบบเนี้ย
ในความภาคภูมิใจของรัฐบาลที่สามารถแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมาย อาชีพประมงที่ครั้งหนึ่งเคยเฟื่องฟู สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ชุมชน
ก็มันก็ขายเรื่อยๆไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะมันไม่มีอะไรทำอ่ะ เราก็ต้องหาอาชีพทำกินแต่มานั่งค้าขายเล็กๆน้อยๆอ่ะ
แล้วเมื่อก่อนทำอะไรอยู่ครับ
ก็เมื่อก่อนก็ทำเรือจ้ะ เรือก็จอดอยู่น่ะเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแล้วก็มาแบบ แฟนเป็นไตเรืออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เขาก็เออมีคนขายเรือให้ถูกๆแล้วก็ซื้อมาทำก็ทำมาเรื่อยๆ อืมจากไม่มีเราก็มีทำจนกระทั่ง มีจนกระทั่งหมดอ่ะคิดดูแค่นี้แล้วกัน
มันไปหมดช่วงไหนครับ
ช่วงนี้แหละช่วงคอสชมานี่แหละจนมาขายที่ตั้ง กี่ล้านไปยังยังใช้หนี้เขาไม่หมดเลยคิดดูแค่นี้แล้วกัน แบบ ทำเรือมาตั้งยี่สิบปีได้แล้วมั้ง แล้วก็มาเจอยุคไอ้เนี่ย แล้วทีนี้แบบ มันเยอะอ่ะ มันเราไม่มีทุนด้วยแล้วอะไรด้วยเงี้ย เมื่อก่อนนะมี สี่ลำห้าลำแล้วก็ทำไม่ได้ขาดทุนแล้วเราก็ขาย แล้วก็ยังจอดอยู่อีกลำก็ยังไม่ได้ขายนี่ก็จอดอยู่ที่แพนี่อีกลำนึง ก็ไม่ได้ออกก็จอดตั้งสองปีแล้วมั้งเนี่ยสองสามปีแล้วนะไม่ได้ออกอะ เรือจะขึ้นคานก็ไม่มีเงินจะขึ้นคาน เขาอยากให้นายกก็ช่วยซื้อเรือไปเลยเนี่ยเวลาเนี่ยยังจอดอยู่ในคลองระยองเนี่ยอยากให้ซื้อเรือไปทีเถอะ ถึงว่าตอนเนี้ยมีก็ไม่อยากทำแล้ว มันแบบบังคับกันเยอะแยะไปไง เราไม่มีทุนจะทำอยากให้อยากขออย่างเดียวอยากให้มาซื้อเรืออย่างเดียวตอนเนี้ย เห็นประกาศซื้อเรือมานานแล้วไม่ซื้อสักทีอ่ะ อืม ให้ไปลงให้ไปลง ชื่อขายเรือที่สมาคมตั้งไม่รู้กี่หนแล้วเนี่ยไปลงสามสี่หนแล้วไม่เห็นซื้อที่อยากให้ซื้อเกิน เราบอกขายคนอื่นเราก็ขายไม่ได้อยากให้รัฐบาลช่วยมามองดูชาวประมงมั่งจะตายกันหมดแล้ว ให้บังคับให้เราทำหนุนทำนี่ทำอะไรเกินอ่ะเราทำทุกอย่างแล้วมันมันก็ยังไม่ถูกของเขาอ่ะแล้วบางที แบบ ของอะไรมัน เราต้องลงทุนเยอะคนเรือเนาะ พอเข้ามาแล้วมันไม่ได้เหมือนที่เราได้เงี้ยมันก็มันไม่คุ้มค่าใช้จ่ายมันสูงไง ไหนจะค่าน้ำมันค่าอะไรต่ออะไรทุกอย่าง เราไม่มีทุนจะทำไงมันก็ เหมือนเราก็ต้องยอมไปโดยปริยาย
และนี่คือ เสียงสะท้อนของชาวประมง
ไม่เคยรักษาคำพูดเลยพูดมีแต่จะช่วยจะช่วยชาวประมงจะช่วยเหม็นช่วยสักที ช่วยให้ตายพอดีชาวประมงตายพอดีเนี่ย บางคนก็ฆ่าตัวตายไปแล้วไม่เห็นช่วยแล้วไม่เห็นมีข่าวออกมั่งเลยอ่ะรัฐบาลอะไรเนี่ยคนเรือที่เขาออกกันได้อยากให้แบบผ่อนผันให้เขา ทำอะไรให้มันง่ายๆหน่อยบังคับให้ทำนู่นทำนี่ฝ่ายจะลูกน้องคนฝ่ายจะได้ออกเรือหมดคนละสามสี่หมื่นใครจะเอาเงินที่ไหนมาออกกันนะมาทำกันนะ อยากให้ชาวประมงตายก่อนมั่งถึงจะช่วยอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ หลายคนหมดทุน หมดอาชีพ ที่จะประคองครอบครัวให้ไปต่อได้ อาชีพประมงเป็นอาชีพที่ลงทุนสูง แต่ด้วยกฎระเบียบที่เกิดขึ้นมากมาย หลายอย่างขัดต่อการประกอบอาชีพ เช่น บทลงโทษ ค่าจ้าง วันทำการประมง หลักเกณฑ์การแจ้งเข้าแจ้งออกเรือประมง รวมไปถึงกฎระเบียบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย ในวันนี้ พวกเขากลายเป็นแค่ อดีต ชาวประมง ประมงไทยรายวัน ขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวผลกระทบจากกฎระเบียบมากมายต่ออาชีพชาวประมง ร่วมสนับสนุนพี่น้องชาวประมงไทยต่อไป
อยู่เอ่อถนนเลียบชายทะเลค่ะ อยู่ปากน้ำนี่แหละอยู่ระยองนี่แหละ